สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้แล้วก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันวันนี้เรานำเสนอกับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ใบมีดคานโค้งนะครับ ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับเหมาะกับงาน ไร่มันนะครับไร่มันมากเลยนะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับสี่สิบแรงม้านะครับระบบแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับผม ก็จะมีการปรับสภาพนะครับเก็บสีกระทะล้อนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับห้าร้อยสิบหกชั่วโมงนะครับ คันนี้เลย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดคานโค้งพร้อมผานพรวนนะครับ งานไร่มันเหมาะมากนะครับใบมีดคานบนนะครับใบมีดถลอกนิดหน่อย นะครับผม นี่ใครที่สนใจคูโบต้า แอล สี่สิบ นะครับเชิญในที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เรานำเสนออีกหนึ่งคัน นะครับผม ใบมีดคันโค้งพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทกับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มาดูด้านท้ายนะครับเก็บงานสีให้ เปลี่ยนโซ่ข้างให้นะครับ เปลี่ยนสลักให้ใหม่นะครับ สวยๆนะฮะลูกค้า นี่เลย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ห้าร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ รถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับลูกค้า ราคาต่อรองได้สนใจก็ แวะมาทดลองขับกันได้นะครับผม สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบทำงานได้ปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้นะครับ เครื่องสี่ล้อนะครับ ก็ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับอยู่ที่สาขาสองนะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ